ดูเหมือนว่าตลาดหน้าหนาวรอบนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีความคึกคักในบางหย่อมบางพื้นที่นะครับในภาพรวมมันอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนักแต่ก็มี big deal ไหมก็อาจจะพอมีบ้างแต่ก็ไม่ได้ถือว่าน่าสนใจขนาดนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับเวลามันยังไม่หมดมันอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดเพราะฉะนั้นวันนี้เกมเองจะพาไปดู4ดีลที่น่าจับตาก่อนตลาดจะปิดลงจะมีดีลไหนบ้างจะเป็นใครบ้างตรงใจคุณหรือเปล่าติดตามได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
ใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รส sour cream และหัวหอม
ตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้หรือว่าตลาดหน้าหนาวที่แฟนบอลต่างทราบกันดีนะครับตลาดรอบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยหวือหวาหรือว่าคึกคักเหมือนตลาดปีอื่นๆตลาดนักเตะเดือนมกราคมหรือว่าตลาดหน้าหนาวที่เราแฟนบอลต่างก็ทราบกันดีนะครับว่าเป็นตลาดที่ไว้ใช้ช้อปปิ้งแก้ไขสถานการณ์ของทีมตลาดนี้เนี่ยครั้งนี้เลยนะครับโดยเฉพาะกับครั้งนี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยหวือหวาหรือว่าคึกคักเหมือนตลาดปีอื่นๆนะครับไม่ได้มีนักเตะเบอร์ดังๆย้ายทีมแบบค่าตัวมหาศาลจนแฟนบอลบางคนก็เลยตั้งคำถามในใจว่าเอ๊ะทำไมตลาดรอบนี้มันเงียบจังวะจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของระยะเวลาเปิดตลาดเข้าไปแล้วตลาดนักเตะรอบนี้ครับจะปิดลงในวันที่3กุมภาพันธ์ช่วงเช้าของบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะพาไปส่อง4ดีลที่น่าสนใจก่อนตลาดจะปิดกันว่ามีใครที่เข้าข่ายย้ายทีมหรือมีข่าวกับทีมระดับท็อปอีกบ้างนะครับใน list นี้จะมีใครบ้างเริ่มกันที่คนแรกอาเลฮันโด กานาโชครับคือจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกันว่ามันมี big deal บ้างไหมเนี่ย ฝั่งแมนซิตี้อาจจะมีโอมาร์ มามูสใช่ไหมครับแล้วก็คนอื่นๆทีมอื่นๆก็ยังเบาบางอาจจะมีอีกหนึ่งข่าวก็อย่างเจ้าเนย์มาร์กลับซานโตสอะไรแบบเนี้ยนะครับทีนี้ฝากฝั่งของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็แมนเชสเตอร์เขาคงยอมกันไม่ได้นะครับในเมื่อซิตี้มีขาเข้ามาแล้วเนี่ยแมนยูบอกผมขอขาออกบ้างดีกว่านะครับนี่คือสตาร์ตัวตึงตัวดังจากฝั่งปีศาจแดงครับเป็นลูกหม้อของสโมสรอยู่กับทีมมาตั้งแต่เด็กๆเล่นมาตั้งแต่ชุด U19 U23 ก็คือไปดึงตัวมานะครับไปดึงตัวมาแล้วก็มาปั้นก็มีโอกาสขึ้นทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในซีซั่น 2021-2022 นะครับแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆจนแสดงให้เห็นว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่น่าจะมีอนาคตที่สดใสรออยู่เพราะซีซั่นที่ผ่านมาเขาลงสนามให้แมนยูไปแล้ว50นัดรวมทุกรายการทำไป10ประตูกับอีก5แอสซิสต์แฟนๆเกือบทุกคนต่างรักและชื่นชมในตัวอเลฮันโด กานาโชนะครับจนมาถึงในยุคของกุนซือใหม่อย่างรูเบน อาโมริมที่เน้นใช้แผน 3-4-2-1 เป็นหลักกลายเป็นกานาโชเองครับที่ไม่เข้าแผนการทำทีมซะอย่างนั้นเพราะด้วยระบบของ2ตัวรุกที่อยู่ด้านหลังกองหน้าครับมักจะไม่ค่อยได้ทางออกริมเส้นเยอะแบบพวกปีกจะเน้นเล่นเป็นกองกลางขึ้นเกมทำเกมรุกซะมากกว่าเอาว่ากันตรงคือเป็น playmaker นะครับซึ่งกานาโชเนี่ยไม่ใช่นักเตะในสไตล์แบบนั้นเขาเป็นพวกเลี้ยงกินตัวได้ดีไปกับบอลได้ดีถนัดเล่นทางริมเส้นซะมากกว่าซีซั่น 2023-2024 เนี่ยนะครับเขามีสถิติเลี้ยงบอลผ่านสำเร็จสูงถึง 86% ซึ่งมาในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับผ่านมากว่าครึ่งทางของการเล่นในลีกกานาโชดันมีเปอร์เซ็นต์การเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งที่ drop ลงไปอย่างน่าใจหายครับคือเขาทำได้เพียงแค่ 54% เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสถิตินี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างบ่งบอกได้เลยว่าตัวเขาเองเนี่ยดูจะ drop ลงไปกับผลงานในซีซั่นนี้ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในยุคของรูเบน อาโมริมเนี่ยนะครับกานาโชออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแค่5นัดเท่านั้นในลีกซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับแล้วก็ ดูแล้วเนี่ยก็เล่นไม่ค่อยเข้าระบบกับโค้ชคนใหม่สักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ปีศาจแดงที่ตอนนี้เนี่ยเจอปัญหาหนี้สินเข้าขั้นโคม่า พวกเขาเลยรวมหัวคิดกันว่าเอ๊ะจะหาทางออกยังไงสถานการณ์ของการ์นาโชก็ไม่ค่อยดีสถานการณ์ทางการเงินก็ไม่ค่อยดีถ้างั้นขายนักเตะตัวท็อปๆทำเงินทำกำไรเข้าสโมสรดีไหมมันก็เลยเป็นการ์นาโชนี่แหละครับก็มีข่าวอย่างชัดเจนนะครับว่าแมนยูต้องการจะขายการ์นาโชถ้า มันได้ราคาที่สมน้ำสมเนื้อมากพอนะครับแน่นอนว่ามันอาจจะมีเสียงคัดค้านจากแฟนบอลบางส่วนเพราะว่าการ์นาโชก็ถือเป็นลูกหม้อคนหนึ่งของสโมสรถ้าสมมุติว่าไปได้ดิบได้ดีกับทีมอื่นก็คงเสียดายนะครับอย่างไรก็ตามฮะด้วยการที่สโมสรกำลังมีหนี้สะสมจากการซื้อนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมารวมไปถึงการผ่อนจ่ายนักเตะหลายๆคนนะครับแล้วก็รวมถึงหนี้สินที่ตระกูลเกลเซอร์ทำไว้เนี่ยรวมดอกเบี้ยเข้าไปแล้วมันมากแบบเฉียดพันล้านปอนด์เลยนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมากครับทีนี้ฝั่งบอร์ดบริหารก็เลยคิดว่าการขายเด็กปั้นของตัวเองไปเนี่ยมันน่าจะคุ้มกับการขายนักเตะคนอื่นๆที่ซื้อมาและการ์นาโชก็กลายเป็นผู้ที่ถูกเลือกครับไม่รู้ถูกเลือกผิดหวังหรือว่าถูกเลือกสมหวังเหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยแมนยูตั้งราคาขายการ์นาโชไว้ราวๆ60 ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ71 ล้านยูโรครับมีทีมจากเซเรียอาอย่างนาโปลีแล้วก็ทีมจากฝั่งพรีเมียร์ลีกด้วยกันเองอย่างเชลซีสนใจอยู่อย่างไรก็ดีนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ออกมาบอกว่าเชลซีเนี่ยเริ่มจริงจังกับการล่าตัวการ์นาโชเข้าไปร่วมทีมแล้วโดยเชลซีกำลังเริ่มเจรจาอย่างหนักใน week นี้ถึงโอกาสในการคว้าตัวการ์นาโชหรือในฝากฝั่งของนาโปลีเนี่ยนะครับล่าสุดก็มีรายงานจาก Sky Sport ว่านาโปลีหวังจะปิดดีลการ์นาโชให้ได้เร็วๆนี้เช่นกันรวมไปถึงต้องการที่จะรีบเจรจาสัญญาส่วนตัวการ์นาโชให้ได้โดยไวที่สุดด้วยซึ่งพอเป็นแบบนี้ก็อยู่ที่การ์นาโชเองแล้วครับว่าอยากจะอยู่อังกฤษต่อหรือจะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆที่อิตาลีแต่ถือว่าเป็นดีลที่น่าจับตามากๆคนหนึ่งในตลาดหน้าหนาวนี้เลยครับเพราะมันก็ไม่ง่ายนะครับกับการที่ทีมทีมหนึ่งจะขายเด็กปั้นของตัวเองไปทำกำไรแต่ว่าแมนยูตอนนี้เนี่ยสถานะทางการเงินค่อนข้างวิกฤตเกินกว่าจะเก็บการ์นาโชเอาไว้ได้มันก็เลยเป็นทางออกแบบนี้ที่พอจะทำได้ในช่วงนี้ครับก็ดูว่าจะมีการย้ายออกจริงหรือไม่นะครับไปกันต่อกับคนถัดไปครับมาตินซูบิแมนดี้ครับนี่เป็นนักเตะตัวท็อปจากเรอัลโซเซดาดครับที่ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมามีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนักหน่วงแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลงเอยกันนะครับมาตลาดมกราคมรอบนี้เนี่ยทีมที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับซูบิเมนดี้อย่างหนักกลับไม่ใช่ทัพหงแดงอีกต่อไปแต่เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนั่นคือทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองโรมาโน่รายงานไว้เมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาว่าอาร์เซนอลต้องการตัวซูบิเมนดี้และเปิดหน้าเจรจาเพื่อหวังจะเซ็นตัวเขาล่วงหน้าไว้ในตลาดซัมเมอร์ปีหน้าด้วยครับสาเหตุที่ซูบิเมนดี้ต้องออกจากโซเซดาดในซีซั่นหน้านั้นเป็นเพราะว่าทางโซเซดาดเองก็ยังไม่อยากเสียนักเตะคนสำคัญไปกลางคันกลางฤดูกาลนะครับเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยครับณเวลานี้กับโซเซดาดรวมถึงกับทีมชาติสเปนในช่วงยูโร 2024 ที่ผ่านมาจนบรรดากูรูเนี่ยต่างบอกว่านี่คือกองกลางที่น่าจับตามองที่สุดของลาลิก้าเลยครับสถิติเนี่ยบอกว่าซีซั่นที่ผ่านมาเขาเป็นนักเตะที่รับบอลจากคู่เซนเตอร์ของทีมมากที่สุดพูดง่ายๆก็คือเขาเป็นตัวโฮบอลเป็นตัวขึ้นเกมเป็น deep lying playmaker เป็นคนที่คู่เซนเตอร์ไว้ใจครับให้เขาเป็นคนกำหนดจังหวะของเกมทั้งหมดเป็นฟันเฟืองสำคัญในการเชื่อมเกมจากแดนหลังสู่แดนกลางและข้ามไปถึงแดนหน้าครั้งหนึ่งครับเขาเคยตกเป็นข่าวกับบาร์ซ่าแล้วก็เคยถูกยกย่องว่านี่คือ new บุสเกตหรือว่าบุสเกต Gen Z นะครับซึ่งก็ เป็นตำนานของทีมเจ้าบุญทุ่มนะสำหรับ เซร์คิโอ บูสเกตนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยมีบทบาทการเล่นที่ใกล้เคียงกันกับบูสเกตครับเป็นกองกลางเบอร์ 6 ขึ้นเกมได้รับได้รุกดีครับแม้ว่าสรีระร่างกายอาจจะไม่สูงเท่าแต่ว่าก็ควบคุมเกมได้แนบเนียนตาดีเหลือเกินนะครับรายงานเพิ่มเติมจากเดลี่เมลบอกว่าอาร์เซนอลพร้อมจ่ายเงินราวๆ51 ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวซูบิเมนดี้มาร่วมทัพครับอย่างไรก็ตามดีลนี้ยังเป็นดีลที่ถกเถียงอยู่ในหมู่เดอะกันเนอร์อยู่พอสมควรเลยนะครับว่าเอ๊ะตอนนี้มันจำเป็นหรือไม่กับการเสริมกองกลางเข้ามาเพราะว่าปัญหาจริงๆของอาร์เซนอลนั้นมันคือการที่พวกเขาไม่มีกองหน้าไม่มีตัวจบสกอร์หรือเปล่าแต่บางทีเราก็ไม่รู้นะครับว่าทางอาร์เตต้ากับบอร์ดบริหารนั้นคิดอะไรกันอยู่บางทีเขาอาจจะมองคนละมุมกับที่แฟนบอลแบบเราๆเป็นก็ได้ซีซั่นนี้ซูบิเมนดี้ลงสนามให้เรอัลโซเซดาดไปแล้ว 26 นัดรวมทุกรายการครับทำไป 1 ประตูกับ1แอสซิสต์สร้างสรรค์โอกาส 71% จ่ายบอลสำเร็จ 83.9% แท็กเกิลชนะ 57.4% ชนะการดวล 62% ซึ่งถ้าอาร์เซนอลได้ตัวเขามาจริงๆเนี่ยนะครับการเอาเขามาเล่นกับดีแคนไรท์หรือว่ามาร์ติน โอเดการ์ดรวมถึงโทมัสปาเตน่าทำให้ทัพปืนใหญ่นั้นเป็นทีมที่มีแผงกลางที่แน่นปึกทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้อีกทั้งอายุเองเนี่ยก็เพิ่งจะอายุเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้นใช้งานต่อได้แบบยาวๆเลยนะครับก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาถูกทีมใหญ่ๆตามจีบมาตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์จนยาวมาถึงตลาดหน้าหนาวรอบนี้ครับรอดูครับว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของซูบิเมนดี้จะลงเอยที่ไหนแต่ตลาดนี้ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมายก็จะเป็นทัพปืนใหญ่ที่ได้ตัวเขาไปแล้วก็บอกเลยว่ามันจะไม่ได้มาในช่วงครึ่งซีซั่นนี้นะครับถ้าได้ไปเนี่ยก็อาจจะมาในซัมเมอร์หน้าเซ็นล่วงหน้าอะไรแบบนั้นเอ้าไป 2 คนแล้วครับเรียกว่าเป็น 2 คนที่ค่อนข้างเป็นตัวระดับท็อปกันเลยทีเดียวทีนี้ไปต่อกับคนที่ 3 ที่อาจจะยังเป็นดาวรุ่งอยู่แต่ว่าดันมีข่าวกับทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกครับคนคนนั้นคือมาติส แตลนั่นเองครับกองหน้าดาวรุ่งวัย 19 ปีจากทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับตอนนั้นบาเยิร์นตัดสินใจควักเงินกว่า 28.5 ล้านยูโรคว้าตัวเขามาร่วมทีมในซีซั่น 2022-2023 นะครับหลังจากนั้นครับแตลก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าจับตามองด้วยการพาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์ยูโรในรุ่น U17 ในปีนั้นอีกด้วยอีกทั้งมาติสแตลนั้นคือเจ้าของสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับเรนส์อีกด้วยนะครับหลังจากได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นและพอย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาก็สร้างสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูให้กับทัพเสือใต้ได้ในเกมที่ชนะวิกตอเรียโคโลนไป 5-0 ในถ้วย DFB โพคานะครับตอนนั้นเนี่ยเขาอายุเพียงแค่ 17 ปีกับ 126 วันเท่านั้นแต่ว่าสามารถพังประตูได้แล้วทีมที่สนใจเขาในตอนนี้ก็คือสิงห์บลูเชลซีครับที่เอาจริงๆก็เคยมีข่าวกันมาบ้างแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาและล่าสุดพวกเขาก็กลับมาสานต่อดีลนี้อีกครั้งอย่างไรก็ตามนะครับก็ตอนนี้มันก็เหมือนเดิมแล้วครับทุกการ move ของเชลซีมักมีเครื่องหมายคำถามของแฟนๆอยู่เสมอมีข้อสงสัยจากแฟนๆเชลซีว่าดีลนี้ถ้าเอามาจริงจะคุ้มกับเราหรือเปล่าด้วยความที่มาติสตาเองก็ยังเป็นเด็กควรจะไปหากองหน้าตัวท็อปๆที่มาถึงแล้วไม่ต้องปรับตัวเยอะไปเลยจะดีกว่าไหมโดยสถิติในซีซั่นที่ผ่านมาของแตวเนี่ยนะครับลงสนามให้บาเยิร์นไปแล้ว 13 นัดรวมทุกรายการไม่สามารถยิงได้แม้แต่ประตูเดียวและทำไปเพียงแค่1แอสซิสต์เท่านั้นซึ่งเราบอกว่าตามรายงานข่าวเนี่ยนะครับสำนักข่าวยังรายงานว่าแตวเองเนี่ยไม่ได้สนใจจะย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกขนาดนั้นครับเขายังอยากจะเล่นให้กับทัพเสือใต้อยู่แต่ว่าสถานการณ์ของเขาเองในตอนนี้เนี่ยนะครับเขาไม่มีชื่อลงสนามให้กับบาเยิร์นมิวนิกมา 3 เกมติดแล้วครับนี่จึงอาจจะทำให้เขาเนี่ยฉุกคิดได้บ้างเล็กน้อยแล้วครับว่า เขาควรจะฝากอนาคตไว้ที่บาเยิร์นมิวนิกต่อไป หรือว่าจะต้องย้ายทีมฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับรายงานไปล่าสุดเมื่อวันก่อนนี้เองครับว่าเขามีความรู้สึกว่าสถานการณ์ของแตลกับบาเยิร์นนั้นมีทิศทางที่เปลี่ยนไป ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะย้ายทีม มากไปกว่านั้นเนี่ยข่าวนี้ยังมีการเชื่อมโยงถึงตัวรุกของเชลซีอย่างคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูอีกด้วย เพราะทางบอร์ดบริหารของทัพสิงห์บลูนั้นต้องการจะปล่อยเอ็นคุนคูออกไปเหมือนกันครับแต่ปลายทางเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจะไปลงเอยที่ไหน โดยแหล่งข่าวเนี่ยอ้างว่าเอ็นคุนคูเนี่ยพร้อมย้ายทีมนะครับและบาเยิร์นเองก็เป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตนะครับที่อาจจะมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกับแมนยูที่ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่สำหรับเอ็นคุนคูนะครับก็น่าจะมีเอ็นคุนคูเกี่ยวข้องถึง2ดีลเลยสำหรับเรื่องราวของมาติสเตลแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ทีนี้ ถ้าถามว่ามันเป็น 3 คนที่น่าสนใจมากพอและดึงดูดมากพอหรือยังก็อาจจะยังแต่ว่าคนสุดท้ายเนี่ยอยากให้โฟกัสให้หนักเลยครับเพราะคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นข่าวอึกทึกคึกโครมที่สุด ถ้ามีการย้ายในตลาดรอบนี้ และจริงๆควรจะย้ายนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะผมกำลังพูดถึงมาคัสแรดฟอร์ดครับมีผู้ชายคนหนึ่งให้สัมภาษณ์หลังเกมไว้นะครับว่าผมจะเลือกฮอร์เก้ไวเทลโค้ชประตูของผมมาอยู่ที่ซุ้มม้านั่งสำรอง ซึ่งมันดีกว่าการที่ผมจะใส่ชื่อผู้เล่นที่ไม่ได้เต็มที่กับทีมในทุกๆวันลงไปคำสัมภาษณ์คำนี้นะครับเป็นของเฮดโค้ชของทัพปีศาจแดงอย่างรูเบนอาโมริมครับหลังจบเกมที่แมนยูบุกไปเอาชนะฟูลแลมได้ 1-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับแฟนๆสงสัยกันว่าอาโมริมต้องการจะส่งสารนี้ให้ใครหรือเปล่าจะใช่แรดฟอร์ดจริงๆหรือไม่แต่ก็ไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ครับแต่แฟนๆก็รู้เป็นไกลๆแล้วครับว่าอนาคตของแรชชี่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นเหลือไม่มากแล้วแน่ๆครับเกมล่าสุดที่แรดฟอร์ดลงสนามเป็นตัวจริงให้กับแมนยูต้องย้อนไปเดือนธันวาคมปีที่แล้วนู่นเลยนะครับเกมนั้นบุกไปเฉือนวิกตอเรียเพลเซน 2-1 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยแรดฟอร์ดก็หลุดจากรายชื่อตัวจริงของทีมไปแถมไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าต้องการออกไปหาความท้าทายใหม่ๆอีกด้วยจนบางทีตอนนี้เนี่ยมันอาจจะถึงทางตันของเขากับแมนยูไนเต็ดแล้วก็เป็นได้นะครับซึ่งถ้าหากพูดกันตามตรงเนี่ยนะครับคลาสแบบแรดฟอร์ดก็ยังเล่นในพรีเมียร์ลีกหรือว่าลีกระดับท็อปๆอื่นๆได้สบายแล้วด้วยวัยเพียงแค่27 ปีเนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงที่สุกงอมในอาชีพการค้าแข่งครับแต่ด้วย nature ของแรดฟอร์ดเองคือเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์อะไรครับทำอะไรก็มักจะทำตามใจตัวเองซะส่วนใหญ่แฟนๆและโค้ชเองก็เลยมองว่าเขาไม่ค่อยทุ่มเทกับแมนยูมากนักครับรวมไปถึงการแบกรับค่าเหนื่อยกว่า 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยมันมากเกินไปสำหรับนักเตะที่แทบจะไม่ค่อยได้ลงสนามให้กับทีมเลยฮะก็ไม่แปลกครับถ้าจะมีข่าวมาว่าทัพปีศาจแดงนั้นต้องการจะปล่อยตัวแรดฟอร์ดออกไปในตลาดหน้าหนาวหนนี้แรดฟอร์ดเองตกเป็นข่าวกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับทีมจากฝั่งบุนเดสลีกาแต่ว่าล่าสุดโรมาโนเองก็รายงานว่ามีบาร์เซโลนาและเอซีมิลานด้วยที่สนใจในตัวแรดฟอร์ดโดยแรดฟอร์ดนั้นเล่นได้แทบทุกตำแหน่งในแนวรุกครับและในตอนที่เขาเล่นตำแหน่งกองหน้าเนี่ยเขาก็ลงสนามในตำแหน่งนี้ไปทั้งหมด 152 นัดทำไป 59 ประตูกับ 20 แอสซิสต์โดยฤดูกาลนี้ครับเขามักจะประจำการอยู่ทางฝั่งปีกซ้ายครับลงสนามไป 15 นัดทำไป 4 ประตูกับ 1 แอสซิสต์และแม้จะโดนแฟนๆปีศาจแดงบ่นอยู่บ่อยๆแต่ก็ยังยิงประตูได้อยู่เรื่อยๆเหมือนกันแต่ปัญหาหลักๆของแรดฟอร์ดที่ทำให้มันยากต่อการย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็คือค่าเหนื่อยของเขาครับค่าเหนื่อยของเขานั้นสูงเกินเพดานไปมากเลยครับค่าเหนื่อย 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์มันแพงจริงๆครับถ้าแมนยูไม่ช่วยจ่ายก็คงไม่มีทีมไหนที่จะมาคว้าตัวเขาไปร่วมทีมแน่ๆซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทางโรมาโน่บอกว่าแรชฟอร์ดต้องการที่จะย้ายไปบาร์เซโลนาและเขายินดีจะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงด้วยอย่างไรก็ตามครับบาร์ซ่าเองจะซื้อแรชฟอร์ดได้ก็ต่อเมื่อต้องขายใครออกไปก่อนสักหนึ่งคนซึ่งก็ยังดูเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากสำหรับดีลนี้ครับแต่หากว่าเราย้อนกลับไปมองบทสัมภาษณ์อโมริมนั้นว่ากันตามตรงนะครับอนาคตของแรชฟอร์ดกับทัพปีศาจแดงมันแทบจะจบลงแบบ 100% แล้วทีนี้ก็ต้องมาจับตาดูกันว่าตลาดรอบนี้ครับแรชฟอร์ดจะได้ย้ายออกไปทีมไหนหรือไม่ซึ่งจริงๆเอซีมิลานก็อาจจะปิดโอกาสไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับหลังจากที่เขาคว้าคายวอลเกอร์มาได้ทีนี้มันก็เหลือ choice ให้กับทางด้านของแรชฟอร์ดไม่มากแล้วล่ะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ย้ายหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดไม่ได้ย้ายขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็คงยากนะครับที่แฟนๆจะได้เห็นแรชฟอร์ดลงสนามถ้าดูจากการสัมภาษณ์ของอาโมริมนะครับแล้วก็รวมถึงข่าวเสียหายก็มีออกมาแบบไม่พักเลยว่ากันตามตรงครับการเป็นนักฟุตบอลสิ่งเดียวที่ทำให้พวกเขาพัฒนาขึ้นได้เนี่ยมันคือการได้ลงเล่นนะครับแต่ก่อนคุณจะได้ลงเล่นเนี่ยนะครับคุณต้องซ้อมให้ดีซะก่อนเพราะว่าสาเหตุที่อาโมริมชี้ชัดมาเลยว่าทำไมถึงไม่ใช้แรชฟอร์ดเนี่ยเขาดูจากตอนซ้อมครับถ้าซ้อมไม่ดีก็ไม่ได้เล่นแค่นั้นเลยครับผมว่าเร็วๆนี้เราอาจจะได้เห็นปลายทางของแรชฟอร์ดชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับว่าจะไปลงเอยกับที่ไหนแต่ก็ต้องรีบเจรจากันหน่อยครับเพราะ week หน้าตลาดเดือนมกราคมก็จะปิดตัวลงแล้วเพื่อนๆล่ะครับจาก list ที่เราพูดไปคิดว่าใครจะได้ย้ายทีมและได้ย้ายไปทีมไหนกันบ้างหรือทีมของคุณอยากได้ใครเป็นพิเศษไหมใน list นี้ลองคอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนครับของดีๆผมไม่เก็บไว้คนเดียวครับข้าวเกรียบ PR Big Bag ครับ4รสชาติมะเขือเทศกุ้งสาหร่ายและข้าวเกรียบ PR Big Bag หัวหอม sour cream นะครับซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขาหรือจะ Delivery ผ่านแอปก็ได้นะครับช็อปออนไลน์ผ่าน Shopee ราคาเดิม 20 บาทเท่านั้นครับวันนี้เกมเองลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดแม่งทุกอย่างเลยครับทุกคนครับฝากด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
Who ready? We ready? Who ready?